วันนี้เราก็เลยจะให้มารินคืบคลานมารับอั่งเปา สู้ไหมคะ
ถูกไหมคะ
สู้ไหมคะ สู้ไหมคะ การทำบ้านหลังนึงอะ detail เยอะมาก แล้วมันก็มีปัญหาเยอะมากป๊าเป็นผู้รู้ดีที่สุดว่ามันมีปัญหาอะไรบ้างในบ้านป๊าปัญหาอะไรหลักๆ
ใช่
ป๊าคือไม่กล้าพูด เสร็จแล้วค่ะหนึ่งต้นฝีมือมิว
ระดับดินก็ดี มุมมองก็ดี
ใช่ไหม
ทุกอย่างดู perfect
ลากลอยเชีย
ดีสวยเลย
ลูกทำอะไรก็ perfect ทั้งนั้นเลยค่ะ
The future is now.
ทาดา
จารานอาหมวยน้อย
มาสวัสดีตรุษจีนนะคะ
Happy Chinese New Year นะคะ
ครับซินเจียอยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ครับ
แล้วก็อะไรคะมารินอั่งเปาตัวตัวไกด์นะคะ บอกป๊าป๊า
บอกป๊าป๊าเหรอคะบอกคุณแม่บอกคุณแม่ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะครับ
ใช่ ตรุษจีนปีนี้ปีเสือนะคะ ก็ขอให้เป็นปีเสือที่ดีของทุกคน วันนี้จะให้มารินมารับอั่งเปาค่ะ แต่ว่าจะรับธรรมดาก็คงจะไม่ได้ ตอนนี้เนี่ยพัฒนาการมารินก็คืบหน้าไปมากแล้วเนาะ วันนี้เราก็เลยจะให้มารินคืบคลานมารับอั่งเปา สู้ไหมคะ
ถูกไหมคะ
สู้ไหมคะ สู้ไหมคะ เริ่มเลยค่ะ
โอเค
นี่นะคะซองอั่งเปาของคุณนะคะมาริน
พิเศษด้วยนะเป็นหน้ามารินด้วยนะคะ
ถ้าหนูคานได้เอาไปเลยซองซองล้วนเลยไม่มีตังค์เลยสักบาทหนึ่งวันนี้ มาเร็วเริ่มค่ะผมเอาซองตรงนี้นะซองมาไว้อยู่ตรงนี้นะ
อ๋อตรงนี้เหรอครับ
มาเร็วค่ะยังไม่สามารถค่ะเองต้องช่วยหน่อยมาเร็วค่ะมาริน
ต้องช่วยหน่อยต้องช่วยหน่อย นี่ นี่ผมก็อยู่เฉยๆนะแค่เอามือ support
มารินค่ะมาเร็ว
ฮึบ
ไว้บ้างเออเร็วค่ะอีกนิดเดียวค่ะโอ้ยอีกคืบเดียวอีกคืบเดียวหนึ่งสองสาม โอ้ยถึงแล้วจับเลยเอาไปเลยได้แล้วนะมารินหนูคานไปเอาซองได้แล้วนะเป็นการฝึกพัฒนาการเขาเราต้องช่วยเขาดันเท้าช่วงแรกก่อนเขาก็จะสามารถแบบคลานเป็นเร็วขึ้นค่ะอะไรนะคะฝากกด subscribe ด้วยนะคะมารินบอกว่าฝากกด subscribe ให้แม่ด้วยนะคะ หลายคนถามมาเยอะมากๆเลยเรื่องบ้านมิวเป็นถึงไหนแล้วสร้างเสร็จหรือยังเห็นแบบไม่ได้อัปเดตมานานมากเดี๋ยววันนี้จะอัปเดตให้ฟังเราเนี่ยตั้งใจว่าจะย้ายแต่คริสต์มาส
คริสต์มาสก็ไม่ทันอะมาปีใหม่ก็ได้ปีใหม่ก็ยังไม่เสร็จจนอันเนี้ย
ปีใหม่จีนแล้วก็ยังไม่เสร็จวันนี้ก็เลยเดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะไปอัปเดตบ้านกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างถึงไหนแล้วนะคะแล้วก็จะเล่าถึงปัญหาให้ฟังว่าการสร้างบ้านหลังนึงเนี่ยปัญหามันเยอะมากแล้วก็มีบางอย่างที่โมรู้สึกว่ามันดีก็อยากจะแชร์ให้ฟังด้วยก็เดี๋ยวนี้เราไปดูบ้านกันนะคะลินอยู่บ้านนะเดี๋ยวแม่ไปคนเดียวโอเคไหมโอเคไหมคะ ไปค่ะ จะเล่าให้ฟังวิวัฒนาการของมารินตอนนี้นะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เขาเริ่มจะติดเล่นแล้ว เวลาแบบกินนมเนี่ยก็จะใช้เวลากว่าเดิมเยอะเมื่อก่อนเนี่ยเขาเป็นแบบเหมือนไดโวเลยให้ปุ๊บกิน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 หมดขวดแทบจะไม่พอด้วยซ้ำไปอ่ะตอนเนี้ยตาเขาเริ่มเห็นชัดเจนแล้วแล้วก็แบบเวลาเขามองเขาก็จะแบบเริ่มโฟกัสไปที่ของเล่นมอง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 จะทำให้เขาติดเล่นนมเขาก็จะไม่ค่อยอยากจะกินละ จ๊ะเอ๊ะ <laughs> นั่นจะเอ๋เหรอคะ <laughs> กินนมหมดแล้วยัง <laughs> กินไปแค่เท่าไหร่เอง สามสิบมิลลิลิตร เองเนี่ยติดเล่นติดเล่น ช่วงนี้เนี่ยเตะเท้ามันมากเลยนะคะ ดูถุงเท้าหลุดออกมาได้ไงเนี่ย มารินอันนี้มองเห็นชัดแล้วนะเนี่ยดูเพ่งสายตามอง อืมตื่นเต้นตื่นเต้น มองเห็นพี่ๆเขาชัดแล้วใช่ไหมเวลาเราจับนอนหงายเนี่ยเขาก็จะแบบชอบคว่ำอย่างเงี้ยก็จะคว่ำคว่ำคว่ำพลิกตัวได้เก่งขึ้นแล้ว แล้วเขาก็จะชอบพลิกตัวชูคอ นอนมองของเล่น คอเขาก็จะเริ่มแข็งแล้วตอนนี้ มารินโชว์คว่ำหน่อยสิคะ โชว์คว่ำหน่อยสิ โอ้โห คว่ำเก่งเผลอแป๊บเดียวคว่ำตลอดเลยลูก จ๊ะเอ๋มาริน ทุกคนคะช่วยดูหน่อยว่ามารินนี่เขามีกี่ขวัญกันแน่เนี่ย มันคือหนึ่งสองนี้หรือเปล่าสองขวัญหรือเปล่าเนี่ย หนูมีกี่ขวัญคะถ้าสองนี่ดื้อแน่เลยอ่ะใช่เปล่า ในช่วงแรกๆที่เขาฝึกนอนคว่ำนะคะแล้วก็สามารถนำหมอนข้างมา ช่วยยันให้เขาได้มันก็จะทำให้เขาเนี่ยสบายยิ่งขึ้นนะคะ เออกด ไหวไหมลูก ตอนนี้เนี่ยก็เป็นภารกิจของแม่แล้วตอนนี้แม่กำลังจะไปบ้านใหม่นั่นเองจะไปหาเทมส์กับแบมบี้ด้วยค่ะเพราะว่าก็ไม่ได้เจอเทมส์กับแบมบี้นานเทมกับแบมบี้ไปบ้านใหม่บ่อยกว่าเมลอีกนะตอนนี้ไปตรวจงานทุกวันเลย ไม่เจอนานนะคะเนี่ย จาก home tour ครั้งที่แล้วก็คือนานมากแล้วตอนนี้เราใช้เวลาในการสร้างบ้านนานเท่าไหร่แล้วแม่สามปีสักเดือนหน้าเนี่ยน่าจะได้เข้าย้ายแล้วคนทำความสะอาดคนใหม่ <laughs> การทำบ้านหลังนึงอะ detail เยอะมากแล้วมันก็มีปัญหาเยอะมากเดี๋ยวจะมาแชร์ให้ฟังนะคะปัญหาของบ้านมันมีอะไรบ้างเผื่อคนแบบกำลังอยากจะสร้างบ้านใหม่จะได้แบบระวังให้ดีนะปัญหาแรกเลยคือเทมชอบมาฉี่ ฝ้านี้เติมตั้งแต่สูง สาม เมตรกว่า มันมีวางระบบแอร์วางอะไรปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ มันโดน drop ลงมากว่าที่ควรจะเป็น เป็นอะไรที่มันขัดใจนิดนึงเหมือนกันว่ามันไม่ได้แบบสูงโปร่ง
มันก็เลยได้แค่สามเมตร
โชคดีที่บ้านหลังเนี้ยเราทำเป็นกระจกล้อมรอบเลย มันก็เลยทำให้มันดูโปร่งดูดีก็เลยอ่ะโอเค ต้นไม้หลักของบ้าน ด้วยความที่เราอยากจะให้แบบบ้านมันดูร่มรื่นเราก็เลยสร้างเป็นคอร์ดกลางบ้านไว้ภาพในจินตนาการก็คือแบบมีต้นไม้อยู่กลางบ้านสวยงาม แต่พอแบบทำขึ้นมาจริงก็ลืมนึกไปว่าต้นไม้เนี่ยเขาก็จะต้องการแดดตลอดเวลา แล้วพอมันแบบเป็นแค่ช่องตรงกลางอย่างเงี้ย แดดมันก็จะมาถึงแค่ตอนช่วงเที่ยงที่แดดจะส่องถึงข้างบน ช่วงอื่นต้นไม้เขาก็จะไม่ได้รับแดด เพราะฉะนั้นก็คือมันตาย
มันตาย
ตอนแรกเราปลูกอีกต้นหนึ่งนะ ต้นโกลเด้นโอ๊คปรากฏว่าไม่รอด หาต้นไม้ใหม่ก็ได้ต้นมั่งมีมา คือฟอร์มสวยชอบ ชื่อเป็นมงคล ผลปรากฏว่าตรงนี้สวยงามมาก แต่ว่าแดดไปไม่ถึงตรงข้างล่าง ด้วยความที่ต้นไม้มันใหญ่เห็นไหมคะ ข้างล่างก็เลยเริ่มแบบใบเริ่มหายไปแล้ว เราก็เลยต้องแก้ปัญหาด้วยการซื้ออันนี้ ไฟอันนี้มา ซื้อไฟมาช่วย
ช่วยไม่รู้จะช่วยหรือเปล่า
ไม่รู้จะทำยังไงแล้วอ่ะแล้วก็ไม่อยากจะเปลี่ยนต้นแล้ว ชอบต้นอันนี้แล้วก็หวังว่ามันจะช่วยได้บ้างนะ ก็ไม่อยากให้มันตายแล้วอ่ะ ตอนนี้ก็คือห้อง party room ใช่ไหมคะ ตรงนี้แดดร้อนมาก ก็เลยคิดว่าจะต้องเอาร่มหรือเอาอะไรมาแบบกางตรงนี้ไม่งั้นห้องอันเนี้ยคือแบบจะร้อนมากๆเลยป๊าเป็นผู้รู้ดีที่สุดว่ามันมีปัญหาอะไรบ้างในบ้านป๊าปัญหาอะไรหลักๆ
ใช่
ป๊าคือไม่กล้าพูดทุกวันนี้เนี่ยป๊าไม่ได้ทำงานเลย นั่งโทรศัพท์อย่างเดียว ตามนู่นตามนี่ตามนั่นใช่ไหม
ใช่
ใช่ เห็นไหมแต่ป๊าไม่กล้าพูดมีปัญหาอะไรบ้าง ตอนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหา คือตอนแรกอะมีเป็นกระจกตรงนี้ ไม่มีบาร์นี้ค่ะ แล้วพอทำมาเสร็จแล้วมันดูแบบถ้าเราไปพิงมันมันจะแข็งแรงไหมด้วยความที่มันเป็นกระจก เราก็เลยให้เขาออกแบบตรงนี้มาเป็นบาร์เพื่อที่จะกันเวลาแบบพิงไปอย่างเงี้ยจะได้ไม่โดนกระจก แล้วอันนี้มันก็จะมีเหล็ก เพื่อเสริมสร้างความแข็งแรง มาในส่วนของ terrace ตรงนี้นะคะ ก็เป็นที่วิ่งให้กับเจ้าสองตัวนี้นะ ตรงนี้ก็มีอีกหนึ่งปัญหานะคะ คือรับน้ำหนักได้ไม่เยอะ เดิมตรงนี้เป็นแค่หลังคาลานจอดรถ พอทำไปทำมาก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเสียดาย ถ้ามันจะเป็นแค่แบบหลังคาลานจอดรถ เราทำแบบเป็นเหมือนเป็น terrace ดีกว่า ก็เลยมาเพิ่มทีหลัง ซึ่งเหมือนแบบโครงสร้างมันทำมาแค่เป็นแบบหลังคาลานจอดรถ ปัญหาของตรงนี้ก็คือเราก็จะต้องปลูกต้นไม้ที่มีน้ำหนักเบา เนี่ยเราก็เลยจะต้องแบบปลูกห่างๆกันนิดนึงอ่ะ ก็เลยได้ไม่เต็มที่เท่าที่ควร พวกตรงส่วนตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นพืชเตี้ยๆเอามาคลุมดินแทน เรื่องต้นไม้ตรงนี้เนี่ยแม่เป็นคนจิ้มเองหมดเลยใช่ไหม
อืมค่ะ
เดี๋ยวรอดูหน้าตานะคะว่าออกมาจะรอดหรือจะร่วงนะคะ เพราะว่าแม่เขาเนี่ยไม่เอาคนจัดสวน วันๆแม่ก็จะ Google ดูว่ามีต้นอะไรบ้าง แล้วก็อันไหนน่ารักเหมาะกับบ้านเรา นี่อันนี้ต้น White Little Star น่ารักดีเป็นแบบดอกเล็กๆ แม่เขาเลือกมา ฝั่งนี้ อันนี้เรียกว่า
ม่วงมงคล
ม่วงมงคลเห็นไหมต้องถามแม่เพราะแม่เป็นคนจัดสวนเอง
ภูมิใจเสนอนี่นี่นี่
ภูมิใจเสนออะไรคะ
ต้นมานุก้า
มีต้น น่ารักเนาะมานุก้า อันนี้ม่านมิวใช้ของเจริญเดคอร์ค่ะม่านนี่เป็นอะไรที่แบบเราเลือกจนปวดหัว เพราะว่าแบบเขาแบบเยอะมากเลยแล้วก็มันเลือกยากอะ่ะเพราะว่า
หนวกหูอ่ะ
ก็จะมีเสียงแห่ไปด้วยนะอยากให้มันมีม่านทั้งโปร่งแล้วก็ทึบด้วยก็เลยแบบเป็นแบบม่านสองชั้นแบบบางทีแบบถ้าเราอยากให้มันเห็นแสงข้างนอกเราก็เปิดโปร่งได้บางทีเราอยากให้มันมืดก็ทึบไปเลยอะไรอย่างเงี้ยม่านอันนี้โมชอบมากเลย ก็จะมี texture นิดนึงแล้วม่านเขาก็มีแบบเวอร์ชันแบบไม่อมฝุ่นด้วยนะอันแบบเวอร์ชันไม่อมฝุ่นมาไว้ที่ห้องนอนนี่เพราะโมชอบเป็นภูมิแพ้นี่เดี๋ยวก็จะมีทีวีแล้วมีโซฟามาตั้งนะคะซึ่งตอนนี้โซฟาเนี่ยลอยอยู่ข้างนอกแล้วเก็บงานทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยโซฟามาปุ๊บก็คืออยู่ได้เลย ส่วนโต๊ะอันนี้นะคะ อยากจะแนะนำมากเลยก็คือหินบนนี้เขาเป็น Engineer Quartz ก็คือเป็นหินควอตซ์มากถึง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วเขาก็ผ่านกรรมวิธีเทคโนโลยีต่างๆทำให้มันแบบเหมือนเป็นหินจริงที่มันทนทานมากๆ แล้วก็เหมาะกับแบบการใช้งานในครัวที่มันจะต้องเปียกต้องทนทานแล้วเราจะตำครกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือแบบสามารถตำบนนี้ได้เลยเพราะมันทนทานแข็งแรงมากๆเวลาน้ำหกอาหารหกก็จะไม่เลอะไม่ซึมหรือจะไป outdoor ก็ได้ เราก็มีใช้หินของเขาเหมือนกันที่ตรง terrace ข้างนอกค่ะอันนี้เนี่ยนำเข้ามาจากสเปนนี่อันนี้เราก็ หินของเขาเหมือนกันค่ะ Stone and Style ค่ะตรงนี้เป็นครัวไทยนะคะ ร้าน Stone and Style อยู่ที่เกสรนะคะ ตอนนี้เหมือนเขากำลังจะเปิด Warehouse สามสิบ ด้วย ใครสร้างบ้านเนี่ยก็สามารถไปเลือกชมกันได้เลยนะ มัน work อะมันทนทานกว่าหินอ่อนจริงๆ ซึ่ง island เนี่ยก็จะมีแบบพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ แล้วก็มีอันนึงเลยก็คือเครื่องกรองน้ำเครื่องกรองน้ำอันนี้ค่ะ เราก็จะติดไว้ใต้ sink อันนี้เนี่ยมิวขอแนะนำ Stiebel Eltron นะคะ ก็คือเป็นเครื่องกรองน้ำที่แบบใช้ระบบ อาร์ โอ ค่ะ ก็คือ Reverse Osmosis ค่ะ อันนี้ระบบนี้เนี่ยสามารถแบบกรองน้ำได้แบบละเอียด แล้วทำให้น้ำเนี่ยสะอาดบริสุทธิ์มากที่สุดเลย คือแม้กระทั่งความเค็มของน้ำมันก็คือสามารถกรองได้ บางช่วงที่แบบเราได้ยินว่าน้ำประปาเค็มอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเรามีเครื่องนี้ก็สบายใจได้เลย แล้วมันก็สามารถต่อเข้าตู้เย็นได้เลย คือตู้เย็นมิวอ่ะเป็นแบบมีเครื่องทำน้ำแข็งในตัว เครื่องกรองน้ำเนี่ยก็สามารถต่อเข้าตู้เย็นแล้วก็ใช้งานได้เลยอ่ะ ก็คือแบบดีมาก ของ Stiebel Eltron เนี่ยเราก็ใช้เครื่องทำน้ำอุ่นด้วยค่ะ ก็จะอยู่ข้างบนเดี๋ยวพาขึ้นไปดูข้างบนแบมบี้พานำไปหน่อยเร็วแบมบี้ นี่เจ้าของบ้านตัวจริงเจ้าของบ้านตัวจริง มาบุกห้องน้ำแม่กันค่ะ จะให้ดูเครื่องทำน้ำอุ่น ก็เราจะติดอยู่ตรงนี้ข้างใต้ ก็คือของ STIEBEL ELTRON เช่นกันนะเหมือนเราติดเครื่องเดียวเราก็สามารถใช้ได้ทั้งน้ำอุ่นตรงก๊อกล้างมือแล้วก็ตรง shower ด้วย ก็ง่ายอ่ะ เครื่องเขาก็เล็ก แล้วก็น่าเชื่อถือ ซึ่ง STIEBEL ELTRON เนี่ยเขาก็เป็นแบรนด์นำเข้าจากเยอรมันนะคะ แล้วก็เรื่องของเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยก็คือไว้วางใจเขาได้เลย เพราะเขาก็แบบมีชื่อเสียงทางด้านนี้อยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวนี้เราจะมาเอาต้นไม้ลงดินกัน
ตรงนี้ไปไหนนะตรง
นี่ อุปกรณ์นะคะ เต้าเหรอ พี่แทมาช่วยปลูกเหรอคะ ช่วยปลูกหรือช่วยยุ่งคะแอมมี่ ลงมือทำเองเลยนะคะ ได้รับการฝึกฝนจากการปลูกกุหลาบทุกวัน บ้านนี้เต็มไปด้วยกุหลาบเต็มไปหมด อ่ะใส่ต้นไม้ลงไปเลย
อา
อืม
เราก็ใส่ลงไปจัดมุมดี ๆ
รับจ้างปลูกต้นไม้ไหมอะแม่
<chuckles>
ร่วมด้วยช่วยกัน คุณตาคุณยายปลูกต้นไม้ เอาใหม่อีกรอบ นี่เราดึงออกมารอบที่สาม
อย่า ไม่ต้องพูดเข้าไป
ต้องพูด นี่เราดึงออกมารอบที่สามแล้วนะคะ
ใส่ขี้วัวนิดหนึ่งค่ะ
มือใหม่นะคะ เริ่มใส่ขี้วัว จัดมุมแล้วก็เลือกมุมไม่ได้
อะ โอเคอันเนี้ยมันไม่มีใบ มันต้องอยู่ข้างในสิคะ เมื่อกี้เนี่ยสวยแล้ว
อย่างนี้ เออ อย่างนี้
ก็เหมือนเมื่อกี้ไหม <chuckles> เพราะฉันบอกว่าสวยเนี่ย เธอจะบอกไม่สวย
พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้วเทมเกะกะมากค่ะ
มันเกะกะ
ให้โมลองทำบ้างไหม ช่วยไหม ลองดูเพิ่งจะเคยปลูกต้นไม้เนี่ยดูเคยมีปลูกต้นไม้ที่คอนโดก็คือไม่รอดสักต้นเลย เดี๋ยวจะสาธิตการปลูกต้นไม้นะคะ ตอนแรกก็คือเราต้องเจาะรูก่อนใช้
ขุด
ขุดรูก่อน มีประสบการณ์จากการปลูกผักสวนครัวที่คอนโดมาแล้วนะเนี่ย อ
พอ พอแล้ว พือแล้ว
ม
พอแล้ว อย่าเยอะ ใส่นี่ไว้ก่อน
ตอนนี้มันมีรูเบ้อเร่อเลยแม่
ไม่เป็นไร
มันจะใส่ยังไงเสร็จแล้วค่ะ หนึ่งต้น ฝีมือมิว
ระดับดินก็ดี มุมมองก็ดี
ใช่ไหม
ทุกอย่างดู perfect
รากลอยเชียว
ดีสวยเลย
ลูกทำอะไรก็ perfect ทั้งนั้นนะคะ เหมือนมารินอะมารินทำอะไรก็อุ้ยน่ารักกันหมดเลยเก่งกันหมดเลย พูดรู้เรื่องทั้งที่แบบไม่ได้รู้เรื่องกับเราแต่ละอุ้ยมารินรู้เรื่องแล้วเอ้ยเอ้ย
รากขาดหมด
เอ้
อืม รากเต็มเลย
ยเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยเอาจริงเราปลูกไปแค่สองต้นเองอะรู้สึกว่าเมื่อยหลังอะปวดหลังอะ ลงไม่เป็นนะคะ ลงบันไดไม่เป็น ต้องรอคนมาอุ้ม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พาดูบ้าน หวังว่าจะมีประโยชน์กับคนที่กำลังจะสร้างบ้านนะ มันก็มีแบบเรื่องบางเรื่องที่มันก็ต้องคอยแก้ปัญหากันไประหว่างแบบทำงานระหว่างหน้างานอะไรเงี้ย เป็นบ้านที่เราตั้งใจจะสร้างให้ป๊าป๊ากับแม่มาอยู่บ้านหลังนี้ ก็ใช้เวลาหลายปีแล้ว แต่ว่าใกล้แล้วใกล้จะได้อยู่เต็มที่แล้วค่ะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นสถานที่ใหม่สำหรับบ้านเราที่มันจะสร้างความสุข สร้าง energy ที่ดีให้กับทุกคนในบ้านนะคะ อะไรที่เหมือนแบบเราร่วมแรงร่วมใจกัน ช่วยกันดู ช่วยกันเลือกของอะไรเงี้ย ว่ามันก็เป็นโมเมนต์ดีๆเนี่ย เป็นความสุขตั้งแต่สร้างบ้านเลยอะ เพราะว่าการแบบเออมีบ้านที่ดีมันก็น่าจะช่วยส่งเสริมให้คนในบ้านมีจิตใจมีความสุข แล้วก็สนุกกับการอยู่อาศัยมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นเหตุว่าทำไมเราถึงจะต้องสร้างบ้านใหม่ หมาสองตัวก็จะได้มีพื้นที่วิ่งเล่นมากขึ้นด้วยค่ะ
มารินก็มีพื้นที่สำหรับวิ่งเล่นในอนาคต
ถูกต้องมารินเนี่ยอีกหน่อยก็ต้องมาบ้านนี้บ่อยเลย ตอนนี้จะได้มีพื้นที่ในการวิ่งเล่นด้วย มีต้นไม้อะไรเงี้ย ให้เรียนรู้ธรรมชาติกันไป ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้ว ไปหามารินแล้ว ก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะ จะคอยอัปเดตเรื่อยๆ จนแบบได้มาอยู่จริงเลย นี่เหมือนแบบแม่มีฤกษ์ในการเข้าอยู่แล้วนะ แต่ว่าบ้านยังสร้างไม่เสร็จเลย ไม่รู้จะได้เข้าตามฤกษ์หรือเปล่า เดี๋ยวไว้มาอัปเดตนะคะ ไปละ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ ก็ subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย